พามาดูเบื้องหลังคอร์สอังกฤษมปลายที่ขายดีที่สุดของพี่ ทำไมถึงมีน้องๆสมัครเข้ามาเยอะมาก แล้วแต่ละคนต่างบอกว่าเป็นคอร์สที่ครบที่สุดตั้งแต่ที่เคยเรียนมา พอน้องกดเข้าเรียนปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามีคอร์สย่อยอยู่ หก อัน คู่กับหนังสือ หก เล่มที่พี่จะส่งไปที่บ้านน้อง ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็น part Ultimate Grammar กับ Structure ที่พี่จะมาสอนเนื้อหาครบทั้งหมดของอังกฤษมปลาย แล้วก็จะมาปูพื้นฐานให้น้องใหม่ ให้น้องเป๊ะ Grammar แบบไม่ต้องท่องจำ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น part Ultimate Reading Vocab กับ Writing ที่พี่จะให้น้องฝึกอ่านข่าวที่น่าสนใจจากทั่วโลก ฝึกการอ่านเร็ว คิดวิเคราะห์ เขียนสะท้อนมุมมอง แล้วก็เรียนรู้ vocab ที่เจอบ่อยในห้องสอบจริง ในส่วนต่อมาก็จะเป็น complete conversation กับ idioms ซึ่งพี่ได้รวบรวมสำนวน idioms ต่างๆ ที่เจอในห้องสอบจริง แล้วน้องๆ ก็จะได้ฝึกฟังบทสนทนาจากซีรีส์ภาษาอังกฤษ และในส่วนต่อมาที่สำคัญมากก็คือ part intensive TGAT กับ A-level อังกฤษ ซึ่งพี่จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ออกสอบ แล้วก็รวบรวมโจทย์ทุกรูปแบบที่น้องจะเจอในห้องสอบ รวมถึงอธิบายหลักการเทคนิค แล้วก็สูตรลัดทั้งหมด เพื่อให้น้องทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็ว และก็แม่นยำ และพิเศษมากๆตอนนี้พี่ก็จะมีโปรโมชั่นคอร์สรวมนะ ที่จะรวมเนื้อหาและก็โจทย์ทั้งหมดในการสอบเลย เราก็จะได้มาตะลุยโจทย์ข้อสอบเก่าข้อสอบจริง แล้วก็ mock test ที่พี่จะเก็งข้อสอบให้น้อง รวมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า พัน ข้อเลย แล้วโบนัสพิเศษเนี่ยในส่วนของ vocab พี่ก็ได้รวบรวมคำศัพท์ สองพัน คำที่ออกบ่อยที่สุด และพี่ก็ได้จัดระบบให้น้องสามารถท่องคำศัพท์ได้ภายใน สามสิบ วัน แล้วน้องก็จะได้ฝึกคำศัพท์ในรูปแบบเกมด้วย วิดีโอทั้งหมดรวมมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมด ทุกอย่างเนี่ยจบในคอร์สนี้ได้เลย ทั้งเนื้อหาแล้วก็โจทย์ทั้งหมด แล้วเทคนิคสูตรลัดต่างๆที่พี่สอนเนี่ยน้องๆที่เรียนส่วนใหญ่บอกว่าไม่รู้มาก่อน แล้วก็สามารถเอาเทคนิคตรงนี้เนี่ยเข้าไปอัพคะแนนอังกฤษในห้องสอบจริงได้อีกเยอะเลย พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนคอร์สนี้เนี่ยการที่น้องจะทำคะแนน แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ ขึ้นไปก็ไม่ยากเลย ถ้าน้องๆสนใจก็ติดต่อมาทาง ไลน์ at englishilin หรือว่าคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ